การดูแลรักษาเด็กที่เป็นโรคลมชัก เราไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อหยุดชักเพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่เราจะดูแลทั้งคุณภาพชีวิต ติดตามอาการว่ายังมีอาการชักหรือไม่ ผลข้างเคียงของยามีหรือไม่ มีการปรับยา มีการวางแผนการรักษาทุกมิติ การดูแลรักษาเด็กที่เป็นโรคลมชัก เริ่มตั้งแต่การซักประวัติอย่างละเอียด ประวัติตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดา ประวัติของการคลอดว่ามีการได้รับบาดเจ็บระหว่างคลอดหรือไม่ มีการอักเสบติดเชื้อในระหว่างคลอดหรือไม่ ประวัติที่ได้รับวัคซีน ประวัติการเรียนรู้และพัฒนาการของเด็ก ประวัติมีไข้แล้วชักของเด็ก และที่สำคัญก็คือประวัติโรคลมชักในครอบครัว สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้แพทย์วินิจฉัยโรคลมชักในเด็กได้ดีขึ้น การตรวจร่างกายในเด็ก เราจะเน้นลักษณะของศีรษะและรูปร่างขนาดของศีรษะเด็ก ซึ่งจะมีการวัดขนาด สังเกตลักษณะของผิวหนัง โดยเฉพาะปานแดง ปานดำ บริเวณใบหน้า หรือบริเวณลำตัว เราจะตรวจลักษณะกระดูกสันหลัง โดยเฉพาะบริเวณกระดูกสันหลังก้นกบว่ามีความผิดปกติเกิดขึ้นหรือไม่ และการตรวจร่างกายอื่นๆทางระบบประสาท เพื่อที่จะช่วยการวินิจฉัยได้ถูกต้องยิ่งขึ้น การตรวจคลื่นไฟฟ้าสมองเป็นการตรวจเพื่อยืนยันการวินิจฉัยโรคลมชักในเด็ก การตรวจภาพสมอง ส่วนใหญ่ตรวจเพื่อหาสาเหตุหรือความผิดปกติที่เกิดขึ้นในสมอง การเห็นรายละเอียดของเนื้อสมองที่ชัดเจน และสามารถระบุความผิดปกติด้วยความแม่นยำมากกว่าการตรวจเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สมองปกติทั่วไป ซึ่งการตรวจชนิดใดได้ประโยชน์สูงสุด แพทย์จะเป็นผู้พิจารณาและเลือกสิ่งนั้นให้แก่ผู้ป่วย เราจะใช้ยากันชักเป็นอย่างแรกในการรักษา เพื่อที่จะให้ควบคุมอาการชักได้ดีมีประสิทธิภาพมากที่สุด อาจจะมีการใช้ยากันชักตัวที่สองขึ้นอยู่กับความเหมาะสมต่อไป เมื่อมีการปรับยาเพิ่มขึ้นตัวที่สองหรือมีการใช้ยากันชักมากขึ้น แต่ผู้ป่วยไม่สามารถทนผลข้างเคียงหรือเกิดอาการแพ้ยา การรักษาทางเลือกก็จะมีบทบาทสำคัญ เพื่อให้ผู้ป่วยได้เข้าใจถึงแนวทางการรักษาทางเลือกอื่นๆ เช่นการใช้อาหาร ketogenic diet หรือการรักษาด้วยวิธีการผ่าตัดเป็นต้น ทีมงานแพทย์พยาบาล นักเทคนิคการแพทย์ที่ดูแลเรื่องโรคลมชักเนี่ยเรามีความพร้อมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การรักษาโรคลมชักนั้น เราไม่ทราบว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ และเป็นภาวะฉุกเฉิน สมควรที่จะได้รับการดูแลรักษาทันที จะทำให้ผู้ป่วยโรคลมชักมั่นใจได้ว่าเราดูแลได้อย่างถูกต้องแม่นยำรวดเร็ว และแก้ปัญหาได้ไม่เฉพาะปัญหาอาการชักเท่านั้น แต่เรารักษาลักษณะที่เป็นสาเหตุของปัญหาจริงๆ อย่างที่สองเลย ระบบบริการดูแลผู้ป่วยโรคลมชัก เราต้องแยกให้ออกว่าอาการชักนั้นเป็นอาการชักจริงๆ หรือว่าเป็นแค่ลักษณะอาการคล้ายชัก การมีระบบบริการลักษณะที่เรียกว่า First Seizure Service หรือใครที่มีอาการชักครั้งแรก หรือมีอาการคล้ายชักครั้งแรก จะได้พบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเพื่อแยกให้ได้ว่าเป็นโรคลมชักจริงๆ ด้วยความรู้ความชำนาญและเครื่องมือตรวจที่ทันสมัย ถูกต้องแม่นยำอย่างรวดเร็ว และได้ผู้ป่วยที่เป็นโรคลมชักจริงๆ การให้ยากันชักโดยที่เรายังไม่ทราบอาการที่แท้จริงว่าเป็นโรคลมชักจริงหรือไม่ จะส่งผลเสียมากกว่าประโยชน์ที่ผู้ป่วยได้รับ ลำดับที่สามก็คือเรามี First Seizure Clinic นั่นก็คือคลินิกการดูแลผู้ป่วยโรคลมชัก เมื่อผู้ป่วยได้รับการคัดกรองมาแล้วว่าเป็นผู้ป่วยโรคลมชักจริงๆ การดูแลเราไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อหยุดชักเพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่เราจะดูแลทั้งคุณภาพชีวิต ติดตามอาการว่ายังมีอาการชักหรือไม่ ผลข้างเคียงของยามีหรือไม่ มีการปรับยา มีการวางแผนการรักษาทุกมิติ เรามีหอผู้ป่วยรักษาเฉพาะโรคลมชัก หรือที่เรียกว่า Epilepsy Monitoring Unit หอผู้ป่วยนี้เนี่ยมีความสำคัญในแง่ที่ว่า กรณีผู้ป่วยโรคลมชัก โดยเฉพาะผู้ป่วยโรคลมชักดื้อต่อการรักษาด้วยยากันชัก การรักษาทางเลือกอีกทางหนึ่งก็คือการรักษาด้วยวิธีการผ่าตัด แพทย์มักจะให้ผู้ป่วยนอนที่หอผู้ป่วยนี้เพื่อบันทึกอาการและคลื่นไฟฟ้าสมอง เพื่อกำหนดจุดว่ามีความผิดปกติของสมองที่จุดใด จะสามารถทำให้ยืนยันการวินิจฉัยได้ว่าลักษณะที่ผู้ป่วยมีอาการแล้วนั้นมีอาการชักจริง หรือว่าเป็นเพียงแค่อาการคล้ายชักเท่านั้น สุดท้ายจุดแข็งที่คิดว่ามีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันก็คือ การมีระบบเทคโนโลยีที่ทันสมัย สามารถดูแลและเข้าถึงผู้ป่วยได้ตลอดลักษณะที่เรียกว่าเป็น real time ผู้ป่วยมาถึงโรงพยาบาล แพทย์สามารถที่จะเข้าถึงณตอนนั้นได้ทันที สามารถสื่อสารกันระหว่างแพทย์ที่ห้องฉุกเฉิน หรือแพทย์ที่ดูแลผู้ป่วยที่อยู่ในภาวะวิกฤต สามารถวางแผนร่วมกันโดยอาศัยเทคโนโลยีเป็นเครื่องมือสื่อกลาง โรงพยาบาลกรุงเทพพัทยาเนี่ยเราเป็นเครือข่ายเดียวกันกับโรงพยาบาลกรุงเทพ ทีมงานการรักษาดูแลผู้ป่วยโรคลมชักเนี่ยเป็นทีมเดียวกัน สามารถรักษาผู้ป่วยโรคลมชักที่ต้องการการผ่าตัด หรือวิธีการที่ต้องใช้เทคโนโลยีระดับสูงด้วยเช่นกัน